วายผักสวย รวยเสน่ห์ยั่วเพศยั่วใจ สวัสดีทุกคนกันด้วยนะคะ อยู่ๆก็คือได้เล่นซูเปอร์แมน offlane เฉยเลยค่ะ คือตอนแรกอ่ะ อันนี้บอกตามตรงเลยนะ ตอนแรกนะ ฉันอะได้เลน offlane แต่ว่าฉันอะกดดอเรียมา เพราะว่าฉันอะได้ทีมนั้น pick ก่อนใช่ไหมทีมนั้น pick เป็นเอลซูมา แล้วทีมฉันอะไม่ขอสักที กูเลยหมั่นไส้กดดอเรียแม่งเลยมา คือกะจะแย่งเล่น roam มาแหละ แต่ประเด็นก็คือ คนที่ได้ roam อะเขาบอกว่าขอแลกแต่นางก็กดซูเปอร์แมนมากูแบบโอเคเล่นซูเปอร์แมนก็เล่นซุปอะไรอย่างงี้ ไปกดของเอาของผิดนะคะ ก็มาลองดูกันว่าซูเปอร์แมนเจอโอเมนเนี่ยจะไหวไหม ซึ่ง ตอนนี้อยู่ใน rank 147 ดาวนะคะ แล้วกูเล่นซุปไม่เป็นด้วยอ่ะ ไม่ค่อยเก่งอ่ะ ใช้คำว่าอุ้ย นางอยู่ คือสู้โอเมนยังไง อ๋อโอเมนอันนี้ โอเมน roam โอเค ถ้าวันเดอร์มาเล่นก็จะกด ulti ผลักทาร่าเข้าป้อมให้ วันเดอร์ไม่เล่นวันเดอร์ตี dark
I will protect the innocent. No more holding back.
โอ้โหวันเดอร์เล่นพลาด วันเดอร์ ulti ไม่โดนอะไรไม่โดนเลย ตลกมาก เคลียร์เลนก่อน เดี๋ยวทีมนั้นมานะ ถอยก่อน อันตราย ก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ถ้ามีคนเข้ากูก็พร้อมซ้อน ไป เยอะว่ะ คือเอลินมาด้วยประเด็นอะ แต่ลมเราไม่มานะ เล่นได้เนี่ย โอเค ฉันไม่รอด เพื่อนร่วมทีมมาได้ไหมโอเคไม่ได้ด้วย ไม่ได้อ้อยอ่ะ เมื่อกี้คือยืนอยากให้ได้อ้อยนะ แต่ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรค่ะ ตามนั้น ตอนแรกอะมาถึงฉันกด mage กด mage ไม่ทันก็เลยกดไปเลน carry กด carry ก็กดทันนะ แต่ว่าคาเฟ่มากด carry ซ้ำก็แบบโอเคเขาเป็น main carry นะ ก็เลยยอมให้เขาไป ทีนี้ก็คือได้เล่น off เลยนะคะ ที่มาที่ไปในการเล่นอยู่ๆกูก็ได้เล่น offlane อะไรประมาณนี้ เราให้นางกดท่า2ไปก่อนนะ อุ้ยกด ulti เลยเหรอ เจ็บอะ เล่นได้นะ นิดนึง นิดนึง สวยมากที่รัก ไม่มีสติกเกอร์ดีๆเลย มีแต่สติกเกอร์แกงๆอีดอก ไว้ กด ulti ตีป้อมเลยนะคะ อย่างนี้ โอ้ยอ้อยมาแล้วต้องหนีก่อน ไม่ได้เดี๋ยวตุย คือถ้าดอเรียมาก็ยังจะว่ากล้าเล่นนะ แต่ว่าดอเรียไม่มาดอเรียอยู่กลางก็เลยไม่กล้าเล่นเท่าไหร่นะคะ ไปสลับเลนเดี๋ยวเรามาเอามอน เลนกลางนิดนึง เพราะมอนบนกูอะน่าจะไปแล้วค่ะ ระวังมันฟิกใส่นะกูว่าแล้ว คือวิ่งมาแบบรู้เลยว่าแม่งจะฟิก โอ้ยโดนยิงอีก โดนยิงโดน slow คือเป็นยังไงก่อน เอามอนมาทางนี้ก่อน อีดอกเลยล่างโดน แย่แล้วเดี๋ยวจะไปปิด เลนล่าง โอ้โห โดนล็อก อุ้ย sorry อ้าย อีบัตเตอร์เลยเร็วมาก โอ้โหมอน มาทันจ้า เปลี่ยนใจ amulet เลย เพราะว่าอะไรรู้ไหมมันนับ ratio อันนี้นะเลือดนะ skill อะมันแรงตามเลือดนะคะ ใช่ป่าวะกลัวให้ข้อมูลผิดอะเออใช่มันแรงตามเลือดฉันจำได้ อะไรอ่ะอยู่ๆก็ได้เล่นซูเปอร์แมนงงเหมือนกันนะนี่ก็งงอะแบบ คอนเทนต์ซูเปอร์แมนมาไงหรอแล้วอันนี้คือเล่น100 กว่าดาวว้าย มาดิมึงมามึงโดนอีกี้โปกนะมาสิ ล็อกไปแล้ว ไม่กล้าเล่นค่ะ เลือดไม่พร้อม เป็นละล่างก่อน อีบันเดอร์เงินกู มึงเอาไปหมดเลย อ่ะไป วันเดอร์วาร์ปเนาะเสร็จเราก็วิ่งค่ะ วาย ไม่ค่อยดี กำลังไปจ้า วายผักสวยรวยเสน่ห์ยั่วเพศยั่วใจ เลิศกระเทยเลิศ เออเอาสิ เออเนาะกูไม่เคยเห็นซูเปอร์แมนเลยเอาจริงๆนะตั้งแต่ขึ้น top 100ขึ้นอะไรเงี้ยเล่นใน rank เกาหลีไม่เคยเจอเลยซูเปอร์แมนไม่เจอเลยแม้แต่เกมเดียวอันนี้เป็นเกมแรกที่เจอตัวเองเล่นด้วยงงปะ อีทาร่ามี execute ฉันจะไม่โดดมั่วอย่านางกระโดดแรกเอาจะไม่คุ้มโอเคนางไปละ มาเอามอนแล้วเราก็วิ่งค่ะกระเทยวิ่งเดี๋ยวฉันจะไปดันล่าง ก็คืออันนี้เล่นแหลมแล้ว1แมตช์นะคะอ้อยเกิดก็ระวังกันนิดนึงโอเคนั่งรู้ตำแหน่งแหละแหมคาเฟ่เล่นดีขนาดนั้น ฉันไม่ต้องสอนนางเราเอาตัวเองให้รอดก่อนนะทีเนี้ย โอเคเราได้รีเลือดแล้วต่อไปก็โอดินวิวโอดินใจนะคะ อุ้ยทีมนั้นส่งแพ็กกิ้วมาแล้วมึง กูก็ไม่กล้าเล่นเลยอ่ะ เมื่อกี้ถ้าโดดไม่ทันตายนะโดนอีอ้อยตายนะน่ะ คาเฟ่เอาละจ้า ไม่มีอันติหรอกเพิ่งรู้ ตายนะ ตายนะ ตายนะกูเอาตายนะ ไอ้ โอ้โหไม่ตายขาดนิดนึงเลือดมันเด้งพอดี สิ้นเลยโอ้โหอีดอกออกเกาะเป็นพันขนาดนั้นโอเคไม่แปลกใจแล้วทำไมไม่ตาย โอเคค่ะแต่ก็เป็นว่าตอนนี้ชนะ เฉยเลย ชนะเร็วด้วยนะคือประเด็นก็คือ carry เล่นดีแบบ ดีแบบ แบกอะในระดับแบกนะคะอันนี้ก็เลยเล่นง่ายมากนะคะเพราะทีมเลนชนะมันไม่โดนก่อกวนเท่าไหร่ประเด็นก็คือ เลนกลางเลนบนอย่างเงี้ยเขาทำเกมกันดีค่ะ อ่ะโอเคตอนนี้ก็เราที่148นะคะก็ชนะไปได้อยู่ๆก็ได้เล่นซูเปอร์แมนน้องงงมาก อ่ะเลนกลางเลน roam อะไรเขาก็นะทำเกมทำเกิมกัน ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับซูเปอร์แมน ตัวละครที่ไม่คิดว่าจะได้เล่นอยู่ๆก็ได้เล่นเฉยเลยโอเคไปแล้วจ้า สวัสดีค่ะอยู่กับเปอร์เซ็นต์เองนะคะและตอนนี้นะคะก็คือทีมเขาเหมือนจะจงใจปล่อยอาญานะทีมป้าได้ first pick นะ ฉันก็เลย first pick อาญามาก็มาดูกันว่าทีมเขาจะรับมืออาญายังไงนะซึ่งฉันก็เลือกที่จะแบน ฮายาไปทีมฉันก็แบนโจ๊กเกอร์ไปนะก็ carry ทีมเขาอะตอนนี้ที่เหลือแบบ ใช้ ป้องกันตัวเองได้ดีที่สุดก็น่าจะเป็นเฟนิกซ์เนาะก็มาดูกันว่าจะไหวไหมนะคะและ mage ทีมเขาก็คือหยิบเป็นซาต้ามาแบบหยิบเร็วด้วยนะ ก็อยากรู้เหมือนกันว่าจะเป็นยังไงตอนนี้ต้องเตรียมไปก่อนนาคอสแล้วเพราะนาคอสใกล้ฟาร์มเสร็จแล้ว เริ่มค่ะ อู้ใจเย็นนะไม่น่าไปทันหรอก แต่อ้อยอะยังไม่โผล่เลย นาคอสเรายังไม่โผล่ใน map ตอนนี้แต่เราอะหายไปแล้วทีมนั้นก็จะระแวงมากขึ้นเอ้ย เมื่อกี้นาคอสเข้าผิดจังหวะนะฉันบอกเลย ไม่งั้นได้มูลาดไปแล้วอะ โอเค เกาะไม่ทันกู ว้าย เอลินดอร์ โอเคกดฟิกไปแล้ว กูตกใจเอลินดอร์มากเมื่อกี้คือการเล่นมากนะฮะ อ้าว ก็ดีนะคือเขาเคลียร์มันเสร็จเขาตุยอันนี้ดีดีเพราะว่าเขาก็ไม่เหลืออะไรให้ทำนอกจากไอ้เนี่ย object 2ตัวเนี้ย นาคอสฟาร์มอยู่นาคอสอยู่ในช่วงฟาร์มอยู่ ขอยืนอยู่บริเวณนี้ก่อนไม่แน่ใจนะว่าทีมนั้นมาไหม อีดอกฉันว่านาคอสน่าจะรีบ ฟาร์มเสร็จแล้วก็เบิ่งไปแบบฟาร์แน่เลย กดทุกอย่างค่ะ และตาย ต้องได้นกอะ สตาร์ฟิกไปแล้ว ไม่ลาดนะ เออ ตายนะน่ะ โตโร่อะ อุ้ยแต่นาคอนมานำหมดอีดอก ไม่ได้มานำหมด ไม่น่าเลย โอเค ไปได้อยู่ โอเค สวยมาก คือจะมารับ damage แทนนะเมื่อกี้ อ่ะ ปล่อยนาคอสฟาร์มไปก่อน ขอดูเอลินดอร์ตรงนี้ก่อน อุ๊ย สวยนะน่ะ ขอมาเอามันบนนิดนึงนะคะ โอเค จะได้ของซับแล้ว ขาดอีก100จะไปเช็คแดงเหรอ มันตีไปแล้ว เอลินโดน โอ้โอ อุ๊ย สวย อย่างน้อยก็ไม่ตายฟรี ดีมาก อ่ะ รอดูต่อนะคะ แต่นี้เกาะไปเลย เพราะลงไปก็ไม่มีอะไรให้ทำ นอกจากไปโซนตรงเนี้ย ซึ่งแบบเป็นอาญา มันโซนไม่ได้อะ กดเปิดแมปเลยนะ <laughs> เรียบร้อย อ้อยน่าจะต้องมากันกลาง นี่ไม่กันไม่ได้หรอก ถ้าอย่างนี้กันไม่ได้ ทีมเราเลือกที่จะแลกกลางกับบนนะ เฮ้ย แต่เอลินดอร์ยังไปกันอยู่ระวังโดนอ้อยนะ โอเค อ้อยมาละ โผล่ละ เฟนิกซ์ตาย แล้วก็เอลินรอด โอ้ ดีมาก อันนี้จี อ่ะ อันติมาละ ไม่ทัน อุ้ยนะครับพุ่งติด นะครับพุ่งติด1แมตช์ ไม่เป็นไรค่ะ เมื่อกี้ก็โอเคอยู่ อ้อยเสียอันติไปละ เลนล่างน่าจะมีโอกาสแตก คนที่จะมากันกลางน่าจะเป็นไอ้ป่ามันอะ เรียกว่าอะไรวะ อ้อยนะคะ อ้อยน่าจะเป็นคนมากันกลาง กดเลย ชิบหาย เรา skill cooldown อยู่นะคะเมื่อกี้ เฮ้ย ดีก่อนนะ กดดีมานาไปด้วยในตัวอะไรเงี้ย โอ้โห นาคอนไม่พร้อมเล่น โอ้โห ยกสวยเกิน อุ้ย ร่วง โอเคสวย แล้วก็กลับไปเอาโตโร่นะ อ้าว ไม่เอา เพราะเลนล่างมีคนเหรอ ไม่แน่ใจอะ แต่เมื่อกี้น่าจะเอาโตโร่ได้นะ ไม่เข้าใจเหมือนกัน คือเขาน่าจะเห็นใครนอกจากโตโร่นะ เลยไม่กล้าเดินไปล่างเมื่อกี้ อ๋อ มูลาดนี่เอง โอเค อ้อยได้ไป อ้อยกดแพนิคไปแล้ว เมื่อกี้ โอ้อ้อยรวยที่สุดในทีมเขา อ่ะ แต่ไม่ได้รวยมากนะ เงิน 3,700 ห่างกันนะเขาเราเยอะอยู่ 1,400 อ่ะ แล้วเขาจะเข้าอ้อยไหม เข้าได้เพราะอ้อยกดอันติตอนตีบัฟแดงนะ เฮ้ย อย่างนี้เลยเหรอ โอเค คือเน้นเอาแบบความเงินนำอันนี้เลยอะ เอาความเงินนำอันนี้เลยแล้วฉันไม่ลาดนั่งนะ คือให้นั่งเกิดไป เฮ้ย เอเลนดอร์กดคืนชีพ โอ้โห โลมาไม่ทันวิเดียว เฟนิกซ์ฟิกอะเมื่อกี้ซวยเลย เดี๋ยวไปล่างนิดนึงค่ะ กูก่อนแลนแล้วกัน ไม่รู้ทำไง เอาแล้ว เป็นเรื่องแล้วไง ไอ้ตรงเนี้ย3คนกำลังล้อมเราอยู่ แต่จะพากูตายไหมเนี่ย วิสวย สโลว์ แลดหนี ชิบหายแล้ว เอ้ย สวยมีฟิก เออเกาะวิเดียว ไม่ทัน เอาแล้ว รองเท้าแฟชั่นบูทนะคะ จะมาลด cooldown อันนี้เนาะ มาลด cooldown ไอ้นี่ เอาทำไมมันกลายเป็นอันนี้ละ unfeelable อ่ะ มันคือ weak ไม่ใช่หรอเนี่ยเอียนเนี้ย นำนั้นค่ะ โอเค ฉันไม่ได้เอา Arcane Hammer มา โอ้เกือบตาย ฉันกด ulti ช้าไป คือไม่คิดว่าจะเอาตาย อุ๊ย ฟิก ชิปหายละ ว้าย ทำไมมาทางป้อม สวย แบบนี้ใครสวย เอลินดอร์ เชี่ย เล่นพลาดกันหมดเลย โอ้ย ไปทางเอลินดอร์ไม่ทันอ่ะ จะขี่เอลินดอร์มันขี่ไม่ได้นะคะ โอ้โห สบายแล้ว อ่ะ ยังไงดี มันไม่มี มันไม่ เราอะไม่มีคนโซน dark เว้ย อุ๊ย สวย อ้อยเล่นพลาด อ้อยเล่นพลาด เอ้า ไม่ได้เล่นสายเวท โอเค คือถ้าเอลินสายเวทเมื่อกี้อ้อยต้องท่าหนึ่งโดนท่าหนึ่งแล้วตายเลยนะ เรา skill คุณเอา รุนหนัก รุนหนัก ตาย ไม่ตาย เชี่ย นิดนึง เผา โอ้โห ไม่ตาย หน่อยมาก skill แรงไม่พอ ขัดพลังเวทไปประมาณ 20 หน่วย แต่ตายอีดอกอย่างนี้ แกงตัวเองนะ กดเลย ไม่ตายวะ ไอ้เชี่ยตาย อันนี้ตาย เอลินตี dark เห็นลังโอเคเลย โอเค สวยอยู่ อันนี้สวยอยู่ ฟินิกก็คือไม่มีอะไรจะหนีแล้วอะไม่มีเพื่อนมาช่วยด้วยนะ ถ้าโตโร่อยู่อะเราอาจจะไม่ได้ออกง่ายขนาดนี้ โตโร่ทำไมไปโผล่นู้นล่ะ อีรินดอร์ใช้ใต้เกิดนะคะ ก็ถือว่าโอเคนะ เพราะว่า โตโร่มัน bot นะเนี่ย bot หรือโยนก็ไม่รู้อะ มูลาตอนนี้อยู่ในตำแหน่งที่เสี่ยงมากนะคะ ไม่อยู่ในนี้แสดงว่าอยู่พุ่มนู้น โอเคนะคอยไม่ตามนะ หรอ อ๋อเรียกเอ้ยมูลานอยู่นี่ แถวเนี้ย ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนอะแถวเนี้ยสักที่อะ วายแรด อ้ายแรดพลาดอีดอก อุ้ยดีนะอีดอกยังได้อยู่นะคะ นะคอยต้องไปดันล่างนะตอนเนี้ย ไม่ดันล่างเหรอ อ๋อเอาป้อมกลางก่อน โอเค ทีมนั้นไม่แน่ใจอ้อย อ๋อ ก็อ้อยกดอันตีไปแล้ว เห็นเลย แจ้งข้อมูลนิดนึง ขออนุญาตเรียนแจ้งให้ทราบนะคะ ถึงแม้ท่านจะไม่ได้อยากทราบก็รู้ไปนิดนึง เลมบน เลมบนต่อลูก ไป ชนะแล้วมั้ง ชนะแล้ว <laughs> เรียบร้อย โอเค นะคะ อายะหลุด ก็ช่ำๆกันไปนะคะ ตอนนี้ ส่วนดาวก็ถามว่าอยู่แหลงกอดาววนไหม ก็ไม่ค่อยวนหรอกค่ะ คือลดก็ลดเลย ลดหวบเลย ไม่ค่อยวนเท่าไหร่ ลดก็คือลดหวบ แพ้ 6-7 ตา มันเกิดขึ้นมาค่ะ ที่เมืองทิพย์ โอเคนะคะ ก็หวังว่าจะชอบคลิปนี้กัน เพราะว่าก็นานๆทีก็จะได้เห็นนะ อาญาอาเยอร์เนาะ แต่จริงๆ อีแรงพวกนี้มันก็รับมืออาญาเก่งนะ แต่ว่าประเด็นก็คือทีมนั้นนะ โตโลแกงเกินคุณนะ อ่ะ ช่วยให้ละกัน โอเคนะคะ บ๊ายบายไปละ